โอเคนะครับ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยมากับ รถวันนี้มากับรถจริงๆ มากับรถ Panamera นะครับ ตัวนี้ตัว Porsche Panamera S นะครับ เมื่อ หก ปีที่แล้วสำหรับวันนี้นะครับจะพา จะบอกว่าคุณหรือน้องไม่ได้บอกท่านดีกว่า บอกท่าน Panamera S คันนี้นะครับ จากรถเรียบหรูนะจะเปลี่ยนเป็นรถตัวแสบที่สุดในบ้านนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะสำหรับคันนี้ก่อนที่เราจะพา มาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีรถก็ตามทางร้านของเราเราจะทำการเตรียมผิวแล้วก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะ พามาติดเปลี่ยนฟิล์มใสกันรอยอย่างนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ฟิล์มใสกันรอย เปลี่ยนสีสีที่เห็นอยู่แท่งๆเนี้ยก็คือตัวอย่างของสีไม่ใช่ตัวอย่างเป็นสีที่จะติดตั้งอยู่รถคันนี้นี่เองนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเลือกสีออกไปทางเขียวๆเหลืองๆหน่อยผมไม่รู้มันสีเหลืองมันสีเขียว แต่เวลาแปะออกมาแล้วเนี่ยถ้าในที่มืดมันจะออกไปเขียวๆถ้าในที่สว่างมันจะออกเป็นเหลืองๆเพราะนั้นคุณจะได้สองสีกลับบ้านไปนะครับเรื่องของตัวรถคันนี้ผมขอกลับไปดูด้านหลังนิดนึงสำหรับวันนี้นะฮะผมพาอ่าท่านพามาเมล่าคันนี้นะครับมาติดตั้งที่ร้านเดิมเลยรับลัคกี้สปีดนะครับโอเคนะฮะต้องจองคิวคันนี้จองคิวเข้ามาด้วยนะครับก็วันนี้ไม่ได้รัดคิวใครมานะครับสำหรับผลงานนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูรถของเราก่อนแล้วค่อยพาดูคันอื่นแล้วกันนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับนี่นี่ผลงานของร้านนี้นะครับ พามาดูนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะกับ Panamera คันนี้นะฮะหลังจากที่เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วผิวพรรณสวยงามก่อนที่เราจะติดตั้งเปลี่ยนสีรถนะครับเราก็จะทำการ ขัดเคลือบแก้วใหม่ทั้งคันพามาดูสีนี้ใกล้ๆนะฮะสีที่ท่านลูกค้าเลือกคือสีนี้นะครับนี่สวยงามมากๆครับมันจะออกเหลืองๆเขียวๆหน่อยเห็นไหมซึ่งจะบอกว่าสุดๆเลยทีเดียวหลังจากที่ติดตั้งไปบนรถนะตัวรถเนี่ยเราเราจัดสรรเรื่องความงามให้ในส่วนของตัวสีเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับไม่ได้แปะตัว Porsche นะฮะตรงหูกระจกหลังคาบนหลังคาหูกระจกนะครับชายล่างจะเป็นสีดำนะครับเนี่ยหูกระจกนะครับ หลังคาชายล่างจะเป็นสีดำแล้วก็มือจับตรงนี้จะเป็นสีดำ นะครับซึ่งคันนี้ผมว่าไม่ยากมากเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราต้องเว้าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดประตูมือจับนะครับและที่เห็นอยู่ข้างๆนะวันนี้วันนี้อย่างที่ผมบอกนะผมพารถ พามาส่งตามเวลา สวยงามเลยนะแล้วก็สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้ที่ผมเคยพูดมาตลอดนะครับว่ารถทุกคันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะต้องมีการ service เคลือบแก้วก็มีการ service คันนี้หกปีแล้วมา service ก็ถือว่าเมื่อ service เสร็จลูกค้าขอเปลี่ยนสีเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะซึ่งการทำครั้งนี้นะครับเรา service ให้พร้อมเคลือบแก้วให้ใหม่ด้วยนะครับที่พื้นผิว และที่ท่านเห็นอยู่ข้างๆนี้เป็นอ่า Lamborghini Aventador นะครับตัวนี้เป็นตัว Roadster นะรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่หลังคาเปิดได้นะครับคันนี้มาทำอะไรที่ร้านนี้คันนี้เคยติดฟิล์มใสกันรอยไปเรียบร้อยแล้วเมื่อประมาณสามปีนะครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องติดตลอดไปตลอดไปไม่ต้องแกะจะบอกว่ามันมีอายุของมันนะครับสำหรับคันนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ลอกออกสังเกตนะฟิล์มยังคงใสอยู่นะครับแต่ถึงเวลาจะต้องลอกออกเพื่อจะต้องติดตั้งใหม่ทั้งคัน เป็นการดีมากนะฮะแล้วก็ที่เห็นอยู่ทางด้านทางนู้นครับเป็นรถที่ ติดตั้งใหม่เหมือนกันและทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตนะความ drop ของฟิล์มถ้ามองในกล้องมองไม่เห็นหรอก แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าความใสของฟิล์มจะมีความใสมากขึ้นถ้าใครมองออกก็ช่วยมองด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามองแต่รถนะฮะตอนนี้นะฮะจะบอกว่าตอนนี้ข้างๆเนี่ย Aventador ติดตั้งฟิล์มใสไปแล้วสามปีนะฮะพร้อมที่จะลอกออกส่วนคันนี้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วเปลี่ยนฟิล์มใสเรียบร้อยแล้วส่วนคันของเรานะ Panamera S นะครับเปลี่ยนจากสีบรอนซ์นะฮะสีเรียบหรู ไปได้ทุกงานแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวด้านหลังนั้นแล้วนะครับซึ่ง ก็ไปได้ทุกงานเหมือนกันนะฮะไปเจองานไหนรับรองมีแต่คนมองแน่นอนนะครับพาไปดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆผมจะแง้มๆเข้าไปดูในห้องนะครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าทางทีมงานเขาก็ทำงานกันอยู่แล้วก็ หลีกเลี่ยงเรื่องของการติดเชื้อด้วยนะครับซึ่งที่นี่ปลอดภัยทุกๆคนแต่ว่า เราก็มีมาตรการทุกๆคนนะครับพาไปดูนิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้สีสีเหลืองนะครับเนี่ยเราจะคล้ายๆคันนี้หูกระจกหน้าหูกระจกเป็นอย่างนี้หลังคาเป็นอย่างนั้นแล้วครับแล้วก็ชายล่างของเราเป็นอย่างนั้นแล้วก็ประตูมือจับเห็นไหมสีดสีเหลืองๆมันก็จะสวยสวยหน่อยสีเหลืองตัดแต่สีดำมันจะดูแหลมมากเลยในตอนนี้ในร้านเนี่ยมีงานกันพอดีพอดีนะครับคันนั้นทำอะไรครับลอกเหรอ อ๋อลอกสี ซีรีส์เอ่อ เอ็กซ์ เจ็ด คันนั้นลอกสีจากสีบรอนซ์ นะครับจากสีเดิมสีน้ำเงินแต่สติ๊กเกอร์สีบรอนซ์ลอกสีบรอนซ์ออกนะครับส่วนคันนี้ Defender นะครับ อ่าคันนี้เป็นติดฟิล์มใสกันรอย ส่วนคันหลังนั่นรถแข่งนะครับติดลายรถแข่งนะของขับยี่สิบสี่นะครับโอเคเราขอเข้าไปคันนี้พอนี่ครับคันนี้คันนี้ลอกเปลี่ยนใหม่เหรอครับคันนี้ลอกสีเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลย อ๋อนี่ก็นี่ก็สวยแล้วนะนะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรพอจะรู้ไหม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับโอเคเรากลับมาเรื่องของเรานะครับสำหรับวันนี้นะ มิกกี้ก็จะส่งงานคันนี้ถึงมืออ่าร้าน Lucky Speed แบบสมบูรณ์เรียบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับกับผลงานที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งว่าฝีมือของร้านนี้ไม่ ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมมั่นใจการติดฟิล์มใสกันรอยแล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนสีรถเนี่ยเพียงร้านนี้ร้านเดียวนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับผลงานที่ท่านเห็นข้างหลังนี้นะครับก็เป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Aventador ก็ตาม Cross ก็ตามข้างในเป็น เอ่อ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะ ข้างในหกข้างหลัง เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Defender โอเคนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านเจ้าของรถด้วย แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังกันนะครับ เปลี่ยนสีเดี๋ยวเราอีกประมาณ สามถึงห้า วันนะ การเปลี่ยนสีรถหรือว่าการ wrap ใสเนี่ยใช้เวลาในการทำประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ เพื่อเพื่อสามวันเสร็จและอีกสองวันเพื่อดูว่ามันเด้งเก็บคงเก็บขอบงานอะไรยังไง คืองานพวกนี้เป็นงานฝีมือนะครับ อย่าเร่ง ถ้าเร่งแล้วมันจะออกมาไม่สวย ถ้าปล่อยให้เขาเซตตัวดีนะครับ ปล่อยให้ตามเวลาของการทำงานนะครับ รับรองว่างานออกไปดีเยี่ยมแน่นอน ไม่ต้องกลับมาแก้งานถือว่าดีที่สุดนะครับ โอเคนะ แม่สวยจริงๆนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอลาไปกับ งานที่ส่งวันนี้ ขอบคุณร้านลัคกี้สปีดด้วยวันนี้สวัสดีครับ